สวัสดีครับ สวัสดี8โมงเช้าในวันอะไรวะวันพุธไม่รู้พูดไปก่อนเพราะยังไงคลิปออกไปพวกมึงก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าวันนี้มันคือวันอะไรแต่มันคือ8โมงเช้าโอเครู้ไว้แค่นั้นนะตามสัญญานะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่อัปเดตเกี่ยวกับน้องหมา กำลังใส่เลยก็ ก่อนจะเริ่มไปถ่ายหมาก็จะเริ่มที่อัปเดตชีวิตประจำวันของผมด้วยว่าช่วงที่ไม่ได้โผล่มาใน YouTube เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจริงๆไม่ได้อยากรู้ก็เถอะแต่ก็ขอพูดหน่อยเพราะรู้ว่าทุกคนมารอดูหมาไงแต่ขอแบบสอดแทรกหน่อยได้ไหมล่ะโฆษณาตัวเองช่วงนี้ก็ทำงานอยู่ใน Twitch ตามปกติดีนะครับ live stream เล่นเกมพูดคุยกับแฟนคลับทั่วไปเป็นเหมือนที่เคยทำเมื่อ10 ปีก่อนอยู่ดูนานนะฮะแล้วก็สำหรับแฟนคลับในฝั่ง YouTube บางคนก็เขาก็ไม่ได้ตามไปดู live stream เนาะนะครับก็อาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่เห็นเราเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนานมากเอาจริงแล้วอ่ะผมโดนปิดกั้นการมองเห็นจากฝั่ง YouTube เยอะมากจากเมื่อก่อนลงคลิปแล้วแบบว่าภายใน 24 ชั่วโมงมันต้องเป็นยอดเท่านี้คนดูประมาณนี้อะไรเงี้ยทุกคลิปวิดีโอที่เราลงไปหลังๆคือยอดมันตกลงมาก็เลยเหมือนกับ พักช่องเพื่อให้มัน reset อะไรพวกนี้นะซึ่งจริงๆแล้วความจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ผมเข้าใจไปเองคิดทำเองรอดูก่อนลองเว้นแบบไม่ลงคลิปไปสักช่วงนึงใหญ่ๆแล้วก็ดูว่าถ้าเกิดกลับมาลงเนี่ยมันจะยังเหมือนเดิมไหมแล้วก็ช่วงนี้เอาจริงแล้วหลังจากปีใหม่เป็นต้นมาผมดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงมากกลายมาเป็นหนุ่มติดกาแฟนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้น advance นะอันนี้มันคือน้ำช่อมะพร้าวน้ำช่อมะพร้าวมันก็จะหวานแบบหอมหวานอร่อยสดชื่นแบบไม่มีน้ำตาลกินกาแฟกับน้ำช่อมะพร้าวจุดเริ่มต้นมาจากร้านแถวบ้านเนี่ยมันมีกาแฟน้ำช่อมะพร้าวแล้วผมก็แบบไปกินมาแล้วมันอร่อยมากนะครับมันตกแก้วละประมาณ60 บาทก็กินกับเขามาตั้งแต่ช่วงย้ายมาอยู่ใหม่ๆต้นปีเนาะจนถึงเมื่อประมาณปลายต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วก็เลิกกินเพราะว่าแม่ดันไปเห็นว่าที่ร้านน่ะเขามีไอ้ขวดนี้ขายขวดละ60 บาทแม่ก็เลยลองซื้อไอ้นี่มาแล้วก็มาลองชงเองที่บ้านขวดนึงเนี่ยชงได้3แก้วเท่ากับว่าเราจะได้กินกาแฟในแก้วละประมาณ20 บาท21 บาทร้านกาแฟไม่เคยรู้เลยว่าการที่เขาตัดสินใจขายสิ่งนี้ให้กับบ้านเราทำให้เขาเสียลูกค้าประจำไปแล้ว <laughs> ก็เลยกลายว่าผมกลับมาชงกินเองที่บ้านเลยทีนี้ก็ไม่ได้ไปซื้อที่ร้านอีกเลย
เขาเลิก เขาเลิกส่งด้วยนี่ที่ร้านอ่ะ
ที่ร้านเขาเลิกส่งเลยนะก็ขวดนึงก็ชงได้ประมาณ3แก้วผมก็เอาเรื่องนี้ไปโพสในแฟนเพจนะเขาก็บอกว่าพี่ซื้อเครื่องทำกาแฟสด
อืม
40,000 กว่าบาทเองหรืออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งตอนเราซื้อกาแฟกินร้านก็เป็นกาแฟสดเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นกาแฟผงชงเอานะครับก็อยากจะลองนะแต่ว่าใช้คำว่าผมยังมือใหม่กับอะไรแบบนี้เนาะก็เลยแบบยังไม่อยากจะไป turn pro หรือว่าไปลงทุนเพื่อที่จะแบบเรียนรู้การทำกาแฟขั้นแบบอีกขั้นหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนฝึกทำไปก่อนอีกอย่างที่อยากลองทำก็คือกาแฟแบบน้ำส้ม
ชมโยสุอะนะ
ส้มธรรมดานี่แหละแล้วลองก็ลองจากอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนช่วงนี้ติดกาแฟ ดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงมากนะครับคือแบบชื่อเสาหลักเบียร์นี่คือ มันเริ่มจางหายไปแล้วบอกว่ากลายเป็นคน healthy ขึ้นก็ไม่ใช่เนาะเพราะสุดท้ายก็นอนดึกเหมือนเดิมแค่ไม่ได้กินเบียร์เฉย คลาสสิกอ่ะมาเข้าเรื่องหมากันดีกว่านะตอนนี้นะครับผ่านจากตอนนู้นมาก็ประมาณ3เดือนเนาะโดยประมาณนะ3เดือนฮอปเปอร์ตอนที่รับมาก็3เดือนตอนนี้ก็อายุก็ประมาณ6เดือน7เดือนละน้องมีสุขภาพแข็งแรงดีเล่นไม่รู้จักเลิกแต่จะคิดว่ามันคงเป็นนิสัยของ siberianhusky แหละคำว่าเล่นไม่รู้จักเลิกในที่นี้หมายถึงว่าโนอาเนี่ยชอบนอนคือเป็นหมาที่ชอบนอนชอบอยู่เฉยๆพอโนอานอนปุ๊บฮอปเปอร์เนี่ยก็จะวิ่งมากัดมากระโดดใส่มาอะไรจนโนอามันหงุดหงิดอะจนมันแบบต้องเห่าใส่อะโดนน้องแกล้งประจำเลยนะครับตอนหลังกลายเป็นว่าโดนน้องแกล้งซะงั้นแล้วโดนเยอะมากด้วยกรงนะครับจะสังเกตว่าในบ้านเรามีกรงแล้วครั้งล่าสุดที่เราถ่ายน้องหมาก็คือยังไม่เห็นกรงนะกรงนี้ก็เพิ่งจะซื้อมาในช่วงกลางๆแล้วที่ซื้อกรงมาเนี่ยก็เพราะว่าฮอปเปอร์ไม่ยอมกินข้าวแล้วก็ข้าวฮอปเปอร์วางไว้โนอาก็มาแย่งกินเราก็ต้องจับแยกเพื่อให้น้องไปกินข้าวในกรงก่อนกินเสร็จแล้วก็ค่อยเปิดออกมาให้วิ่งเล่นหรือว่าบางทีเนี่ยในกรณีที่แบบว่าแบตมันไม่หมดสักทีอ่ะมันวิ่งเล่นแบบกระจุยกระจายเลยอ่ะโนอามันต้องการนอนเห็นแล้วแบบรู้สึกสงสารโนอาจริงๆก็จะจับน้องไปอยู่ในกรงอาจจะดูใจร้ายหน่อยเนาะแต่ว่าน้องก็จะคลั่งสักพักนึงแล้วก็ท้ายแล้วก็ยอมนอนพอตกดึกๆเราเดินลงมาแล้วก็มาเปิดกรงให้และอย่างนึงก็คือเวลาที่ไม่อยู่บ้านเนี่ยบางครั้งนะในช่วงเวลาสั้นๆเราออกไปซื้อของหน้าเซเว่นหรืออะไรเงี้ยถ้าเราปล่อยน้องไปข้างนอกบางทีบ้านเละน้องพังทุกอย่างก็เลยต้องใส่ไว้ในกรงดูใจร้ายอีกใช่ไหมแต่ว่าก็มันก็ทำเพื่อแบบนิดๆหน่อยๆแหละให้มันเป็นระบบระเบียบนะครับให้น้องแบบไม่รื้อบ้านมาดูตรงนี้ก็ สังเกตว่าระหว่างที่เรากำลังถ่ายวิดีโอนะครับฮอปเปอร์ก็จะใส่เดียวกับโนอาอยู่เรื่อยๆอัปเดตไม่รู้ว่าเคยยังไม่เคยถ่ายนะแต่ว่าเคยลงรูปในแฟนเพจไปนะตอนนี้ก็รื้อเรียบร้อยนะครับเฮ้ย
โอ้ย
บางกล้องไอ้นี่ก็รื้อเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นถ้ำกระบอกที่ฮอปเปอร์ชอบมุดเข้าไปแล้วก็เข้าไปเล่นข้างในครับอันนี้ก็โซฟาตัวนี้ก็กะพีชีพอยู่แล้วนะฮะไม่เสียดายอะไรแล้วก็ตรงฝั่งนี้ตรงนี้ที่เราเห็นว่ามันเป็นพื้นที่นอกบ้านเนาะโล่งๆตรงนี้เราก็จะสร้างเป็นห้องหมาเพราะว่าพื้นที่กลางบ้านน่ะเราจะได้ใช้งานจริงๆให้มันสมกับเป็นบ้านสักทีหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำก็เลยต้องกั้นกรงไว้ก่อนพอเราสร้างห้องฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไม่ใช้กรงแล้วก็จะปล่อยให้น้องอยู่ในบ้านแล้วก็ถึงเวลาก็เปิดประตูให้ออกไปวิ่งเล่นเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ก็คือมีการเขียนแบบไว้ละอันนี้ก็เป็นรูปที่เราผมไปจ้างเขาออกแบบมาห้องมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือต่อจากฝั่งนี้เลยเปิดประตูไปก็จะเป็นห้องหมาเนาะห้องเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ แล้วก็ให้น้องอยู่2ตัวเลย ก็ความกว้างมันก็กว้างอยู่นะเพียงพอต่อหมา ตายตายมึงเอากันตาย มึงเอากันตาย ก็ทั้งคู่สุขภาพดีกินอาหารหมดแล้วก็กินหกด้วยนะครับโนอาก็ มีแอบไปกินอาหารน้องบ้างหลังๆก็จะเริ่มเบื่อแบบว่าเฮ้ยอะไรมึงเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยครับทั้งวันเนี่ยแล้วโนก็จะเริ่มบ่น แม่มาแล้วโนอาก็จะเริ่มบ่นเพราะว่าโนอาโดนแกล้งไม่หยุดเลย โดนตลอดเลยนะครับโดนน้องใส่ตอนแรกเราเลี้ยงหมาตัวเล็กแบบโอ้โนอาดูเหงาๆเนาะพอมาอย่างนี้แล้วก็มันก็คงแบบคิดในใจแบบกูไม่เหงาแล้วแต่กูนอนไม่ได้โดนใส่ยับนี่ดู เราต้องเอากล่องกระดาษลังนี่มากั้นด้วยนะเพราะว่าไอ้นี่ชอบขึ้นไปขี้ห้องน้ำข้างบน
ที่ประจำเขาไง
ที่ประจำเขาขึ้นไปถ้าเกิดหลุดขึ้นไปได้ปุ๊บห้องน้ำนี่คือต้องโดนขี้ใส่ละนี่
ยืนรอย่า
คนที่จะปวดหัวกับหมาที่สุดในบ้าน
นึกว่าจะออกไปข้างนอกกันเหรอ
ยังตื่นมาถ่ายวิดีโออันนี้แม่ก็ไปส่งลูกชายพอแม่กลับมาบ้านปุ๊บไอ้พวกนี้ก็จะรู้แล้วว่ามันจะได้ออกไปวิ่งนอกบ้านนะครับ ไปละใส่กันละ เดี๋ยวพาไปดูซากอะไรจะทำเฮ้ยอย่างน้อยดีอย่างหนึ่งนะมันยังไม่กัดแบบพวกชุดแต่งรถผม
อืม
แต่ว่ามันกัดพวกพลาสติกอะไรข้างในมันก็เอาหมดเลยนะ เราก็จะเห็นนี่ฮะ นี่เห็นไหม
ใหญ่
แล้วก็อันนี้ หลุมใหญ่
ต้องเอาปิดไว้
แม่ต้องเอาพลาสติกมาปิดไว้
เดี๋ยวมันลงไปเล่นโคลน
นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนี่มีหลุมเห็นป่ะมีหลุมไม่พอแม่งมีน้ำขังด้วยอีกหน่อยนี่มีลูกออสนะ คือแบบมันเกิดจากฮอปเปอร์อ่ะมันนี่คือไม่ใช่ฝีมือโนอาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน นี่มันดื้อ ก็ต้องปิดไว้ขุดทั่วบ้านเลยตอนแรกก็บอกว่าเดี๋ยวเราสร้างห้องตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับตอนหลังเปลี่ยนแผนตรงนี้เดี๋ยวเรา เทปูนเพื่อที่จะไม่ให้มันขุดอีกต่อไปนะครับก็หลังจากที่แม่เอาไอ้สองสิ่งนี้มาวางเพื่อปิดรูไม่ให้มันขุดนะครับ เราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่มีรูใหม่เกิดขึ้นนี่หว่าแสดงว่ามันเลิกได้แล้วไอ้ฮอปเปอร์ไม่ขุดบ้านแล้วแต่เปล่าเลยนะฮะ ผมได้ทำการสำรวจรอบๆบ้านตัวเองอีกครั้งสิ่งที่พบเจอก็มันก็ยังคงมีรูใหม่เกิดขึ้นนี่ มีอีกรูนึงอีก
ตรงนี้ก็ใช่นะเนี่ย
ไหนอ๋อใช่รูนี้อีกนะครับซื้อหมาได้ครบเลย
เนี่ย ตรงเนี้ย
ได้หมาใช่ไหม
ได้ปวก
ได้ปวกได้ตุ่นได้อะไรแบบมาหมดไม่น่ามีแล้วมั้งน่าจะแค่นี้ก็เอาจริงแล้วยิ่งตัดหญ้าก็ยิ่งเห็นชัดหลายๆครั้งอ่ะคือเวลาเราเปิดประตูบ้านอ่ะ ก็ฮอปมันจะออกมาวิ่งใช่ไหมไอโนอาจะไม่ค่อยออกโนอามันเหมือนกับเหมือนปลงกับชีวิตแล้วอะแล้วก็นึกออกว่าหมาแบบ เปิดประตูเหรอเมื่อก่อนก็จะวิ่งกันนี้ก็แบบชะโงกหน้าขึ้นมามองแล้วก็นอนต่ออะไรเงี้ย ดูมันเล่นกับพี่มันเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยดูมันดึงหูดิดูดิ ดูดิ
โนบอกกูเหนื่อยปล่อยกูไปนอนเถอะ
เนี่ยดูจนโนมันรำคาญอะ จนโนมันต้องแง่งใส่อะเดี๋ยวเราจะให้ โนอาเอาคืนฮอปเปอร์นะครับเดี๋ยวดูมันวิ่งกันละดูดิ โอ้ยไปไหนเอ้ย ฮะแหม ดูมีความสุขกันดีนะผมเห็นแล้วผมก็ happy อะเดี๋ยวเราจะให้โนอาเอาคืนฮอปเปอร์นะเพราะว่าโนอาชอบโดนฮอปเปอร์แกล้งผมจะจับฮอปเปอร์ขึงไว้ฮอปเปอร์ ฮอป โอ้ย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  กูผิดอะไร โอ้แล้วแม่งชนเต็มแรงเลยอ่ะไอ้เชี่ยขาหักซะบ่เจ็บเนี่ยรู้ไหมว่าเจ็บ รู้ไหมขอโทษยัง
สำนึกหรือเปล่าเราอ่ะหาแม่ทำไม
โอ้ โอ้ นี่ แดงเลย เนี่ย ตีน กดตีนนี่หว่า มาเลยชอบแกล้งพี่เขา เราจับมันขึงไว้นะครับให้โนอาจัดการเนาะจัดการมาลูกเนาะ เนาะ โนอาพอจับให้แล้วจัดการมัน
ไปไหนอ่ะอ้วน
ดูดิทุกคนดูดิไม่มีการโกรธแค้นไม่มีการเอาคืนเป็นพี่ที่แสนดีเป็นไงแล้วเดี๋ยวดูสิ่งที่ฮอปเปอร์จะทำเดี๋ยวเราจะไปจับโนอาบ้าง เข้ากรงไม่ได้ลูกเราตัวใหญ่กว่า เราเข้าไม่ได้เราตัวใหญ่ เอามาตรงนี้ตรงนี้ เราจับโนอาไว้นะครับ อึ๊บ เฮ้ยฮอป จับแล้ว คือไอ้นี่พร้อมใส่เลย
ดูหน้าโนเด่นหน้าโนแบบ
เซ็งเหรอโนเซ็งเหรอ
เออ เซ็ง
ดูมันโดดกัดขาเอา เอามาเลย เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลย เอามาเลย พร้อมแกล้งพี่เสมอ จับฮอปดิเอาจับฮอปบ้างดิ จับฮอปบ้างดิ จับฮอปบ้างดิโนเอาคืนเลย
เอาคืนแล้วเอาคืน
เอาคืนเลย เอาคืนมัน เนี่ย ไม่ทำอ่ะ โอ้ หลุดพ้นจากความโกรธแค้น
เขาเรียกว่าปลงในชีวิต
เป็นหมาที่ปลงรู้สึกปลงอย่าเพิ่งเข้าลูกอย่าเพิ่งเข้า
แล้วก็ไปยืนเกาะให้ย่าเปิดประตูให้แล้วสักพักแล้วเคาะเคาะ
หมา นักเลงหมานักเลงเฮ้ยทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้อัปเดต ไม่รู้ว่า3 เดือนที่แล้วเคยถ่ายคลิปเรื่องนี้ไปยังแต่คิดว่าคงยังไม่เคยถ่ายหรอกไอ้ฮอปเว้ย มันมีคิ้วเว้ยแกเห็นดำๆตรงนี้ปะ เนี่ย ตอนซื้อมาแรกๆอ่ะไม่มีเว้ยเนี่ย
เป็นข่าวจั๊วเลยดิตอนนั้นน่ะ
มีคิ้วเนี่ยแล้วขาวจั๊วอันนี้มีคิ้วเว้ยโตมาแล้วขนโผล่แต่ที่ความนิสัยเสียอย่างหนึ่งไอ้ถังน้ำเนี่ยเวลาไอโนกินอ่ะฮอปมันชอบแบบเอาตีนไปจุ่มอ่ะ กวนตีนนะเข้าใจปะ เอาตีนไปจุ่มแบบมึงกินตีนกู ข่มพี่มันอีกสบายดีทั้งสองตัวแล้วก็ดื้อเหมือนเดิมแต่ว่าโนอานี่คือดื้อน้อยลงถ้าเปรียบเทียบไปเห็นกับคนก็ดื้อเงียบเป็นหมาดื้อแต่ว่าเงียบไม่ค่อย alert ไม่ค่อยอะไรก็เป็นตามนิสัยของหมาพันธุ์เนี่ยเนาะเพราะว่าแรกๆที่ซื้อมายังคิดอยู่เลยว่านี่มันอารัสกันปลอมหรือเปล่าเพราะว่าเรา ยังเคยจำภาพที่แบบโนอาวิ่งมากระโดดเกาะ อะไรเราอย่างนี้ใช่ไหมตอนมันยังเด็กๆอะเนาะแต่พอโตมาแล้วด้วยที่แบบว่าความที่แบบหมาตัวใหญ่อะมันจะกระโดดโลดโผนมันก็ไม่ได้ถูกไหมอันตรายเดี๋ยวขามันก็จะไม่ดีเนาะสะโพกไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าฮอปเปอร์นี่ก็สุดในรุ่นเลยเพราะว่าตอนแรกก็ฟังเขามาอ่านข้อมูลก็พอเข้าใจแหละว่าหมาพันธุ์นี้มันดื้อนะแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะดื้อถึงขั้นที่แบบมันยังไม่รบกวนเรานะมันดื้อรบกวนโนอา แบบไม่หยุดเลยอะโนอา
ไม่ได้นอนเลย
โนอามันนอนก็เนี่ย ถ้าซูมไปเนี่ยเราจะเห็นคราบตรงพื้นเห็นไหมหน้ารถอะเราจะเห็นแบบว่าคราบแบบอย่างเงี้ย
ว้า
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณสะดุดล้มอะไรครับ ชี้ครับสะดุดล้มอะไรครับ อะไรครับอันนี้ใช่ไหมไอหลุมนี้ใช่ไหม ไอหลุมนี้ใช่ไหม
ใช่ข่าวพลิกเลยเมื่อกี้
เนี่ยผมบอกคุณแล้วว่าสิ่งที่หมามันทำอ่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยดูมันมันยังไล่กัดกันอยู่อีก สิ่งฮอปเปอร์ที่ฮอปเปอร์มันทำเนี่ย มันจะทำร้ายเราด้วยนะอันตราย
แล้วดู
โอ้โห ดูสภาพเลย
รอก่อนรอข้างนอกก่อน
สภาพดิ เลอะเลยอ่ะไอ้ที่เห็นนี่เป็นแบบคราบแบบมันๆคราบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยนะนี่สดๆเลย เห็นรถเลอะไม่ได้พวกนี้ ช่วยทำความสะอาดประจำ เวลาเอารถไปล้างเนี่ย ทำอะไรบ้างบอกอ๋อล้างขัดสีครบระบบเลยครับ รถพี่ก็ไม่เลอะนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ไง เราจะพูดว่าอ๋อหมามันเยี่ยวใส่ ไม่ใช่เพิ่งเยี่ยวใส่เมื่อวานนะมันเยี่ยวใส่ตั้งแต่วันจันทร์ยันวันศุกร์ผมเลยเอารถมาวันเสาร์มันเยี่ยวทุกวัน นะฮะก็คร่าวๆอัปเดตประมาณนี้นะครับน้องทั้งสองตัวแข็งแรงได้ออกกำลังกายได้มีพื้นที่มีแบบว่านานๆทีก็พาออกไปนอกบ้านบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายลงอะเนาะก็คงจะไม่ได้เห็นกันนะครับแผนในอนาคตก็คือเราสร้างห้องให้หมาให้น้องหมา2ตัวตรงนี้จะได้มีพื้นที่กลางบ้านได้วางโต๊ะอาหารไว้วางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆในแบบที่บ้านที่มนุษย์อยู่ควรจะเป็นนะ
ควรจะเป็น
ใช่ใช่ใช่ก็หลักๆเลยคนรับหน้าที่หนักเลยก็จะเป็นคุณแม่ก็จะเป็นคนที่คุกคีกับไอ้สองแสบนี้ที่สุดนะครับคอยดูแลความสะอาดแล้วก็ให้ข้าวอันนี้คือมาจากคนที่บอกว่าไม่ชอบหมานะ
ยังไม่ชอบอยู่
ยังไม่ชอบอยู่
<laughs> ยังใช่อยู่
ยังไม่ชอบหมาแต่ชอบเงินของเจ้าของหมาพูดงี้ดีกว่า
โอ้ยมันไม่ได้จ้างนะสวนเนี่ย อันนี้เลี้ยงให้ฟรีเนี่ย
ฮะ เขาเลี้ยงให้ฟรีว่ะเราไม่ได้จ้างนี่ว่ะ
ไม่ได้จ้าง
เราจ้างส่วนอื่น เลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรี
สองตัวเนี่ยกูอยู่สบายเลย
เอาละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตอะไรที่ยังรู้สึกว่าอยากรู้เพิ่มหรือยังคาใจอยู่ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้อะไรที่ผมตอบได้ก็จะตอบนะครับอะไรที่ตอบไม่ได้ก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ละกันนะหรือว่าใครมีความรู้ก็ตอบเพื่อนๆด้วยนะครับในคลิปหน้าก็คิดว่าน่าจะเป็นการพาฮอปเปอร์ออกไป โซโล่ข้างนอกบ้างเพราะปกติว่าจะไปก็จะไปกับโนอาเนาะเราเคยพาโนอาไปเที่ยวทะเลมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับรอบหน้าจะพาฮอปเปอร์ออกไปตัวเดียวบ้างพาไปโซโล่เที่ยวข้างนอกผมเล็งใกล้ๆบ้านนี้ไว้นี่แหละเป็นสันเขื่อนพาฮอปเปอร์ไปวิ่งแล้วก็ที่นั่นจะมีอะไรทำก็เดี๋ยวค่อยไปดูเพราะเราก็ไปกันแบบไม่รู้อะไรเลย <laughs> คิดอยากจะไปก็ไปอยากจะทำก็ทำไม่มีคอนเทนต์ล่วงหน้าอะไรที่เกิดขึ้นณตรงนั้นก็คือเกิดขึ้นจริงๆไม่มีการเตรียมนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
เตะออกมานอกนี้ มาหน้าบ้านหน้าบ้าน
ดมดิ เออไม่เคยจะมีไม่เคยจะมีรูปดีๆ ไม่เคย ไม่เคยเลย
เดี๋ยวมานะไปรับเกอร์ก่อนนะฮอปเข้ากรงก่อนนะฮอปเข้าไปรอในกรงก่อนนะเดี๋ยวเปิดให้ลูก เข้าไปรอในกรงก่อนนะเดี๋ยวไปรับเกอร์ก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นกับเกอร์โอเค เอ้ยฮอปเก่งจังเลยเก่งมาก เดี๋ยวมานะ ไปรับเกอร์ก่อนนะเดี๋ยวเกอร์กลับมาให้ขนมกิน